วันนี้ไปดักปลาไหลมานะครับ บั้งรัน ดักทั้งหมด 22 อัน มีอันติดประมาณน่าจะ 10 อันได้อยู่
เฮ้ยอันนี้ไม่ใช่แล้วนี่หลอก
อันนี้พี่วางหลอกไว้มั้ง เดี๋ยวดูผลงานครับ ปึ๊บ โอ้โห หนึ่งตัวแต่ว่าทิ้งนานไปหน่อยตัวนี้ตาย
เพิ่งตาย
ปลาไหล ปลาไหลหรือผึ้ง
เออ
อ๋อ
ไอ้ปลาไหล
อันนี้ตัวเล็กหน่อย มันจะมี สองนะครับสองตัวละ โอ้โห
โอ้โห
ไอ้นี่ก็ อันนี้ก็ตายครับตายสองละ ทิ้งไว้นานไปหน่อย
อันนี้ครับ อันนี้ว่า
ฮะ <laughs> ใช่ไหมเนี่ย
ใช่ เฮ้ย มันอยู่กับลิ้น
อือหือ
โอ้ยสองตัว
ฮะ
สองตัว
สองตัวเล็กนี่ครับเดี๋ยวเอาเลี้ยงไว้ก่อนเนี่ย ผมมีอ่างเลี้ยงปลาไหล
ขุนขุนขุน
ขุนไว้ก่อน
โอ้โห โอ้ย มันสะดุดลิ้น โอ้ย
ใหญ่จัด
เฮ้ย
เฮ้ย ติดมันใหญ่ติดน็อตข้างหลังมั้ง
สะดุดปลายลิ้น มาแล้ว
โอ้ ใหญ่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 ตัวนี้ตัวที่ดินแรงๆเนี่ยลงมาที่หลัง กี่แต้มแล้วเนี่ย หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด
โอ้ยอันนี้เนี่ย ตัวนี้นะ
อันนี้ตัว <laughs> เล็กมาก
เออ
โอ้อันนี้ติด หนักเท่าไหร่เนี่ย
อยากที่ดินด้วย
เหยื่อยังอยู่ในนั้นอยู่เลย
โอ้ อันแย่เข้าไปอ่ะยาก
เออโอ้โห หญ้าอยู่ในรันว่าแล้วมันหนักแท้
โอ้ยนั่น
เรียบร้อยเอาออกไปเลยพี่ ลิ้นแตก นานจัดอันนี้ของปีที่แล้ว นั่นเฮ้ยกี่ตัว
โอ้ เบอร์เริ่มเลยเนี่ย
เฮ้ยอันนี้ไอ้ใหญ่ครับนี่ ไอ้ยักษ์ ไอ้ยักษ์ไอ้ยักษ์ติด โอ้ ตัวเดียว ตายไหม
ตายอันนี้ตายตัวแรก
ตายเหรอ เนี่ยนะ
ที่หนึ่งจับมัน ตัวแรกเลย
ตายสามละ ทิ้งไว้2 วันตายเลยแดดร้อนจัด
เล็ก
โอ้ยลูกปลาไหล
เฮ้ยสองตัว
เคาะดิ ตัวเดียว
ไม่ ไม่ที่ล่วงไปก่อน
อ๋อล่วงไปแล้ว เฮ้ยพี่มันออกได้
ไฮไลท์ครับ นี่ไฮไลท์
อันนี้น่าจะสองตัวใช่ไหม
หนักมาก
หนึ่ง
หนึ่ง
ไหนอะ ลุ้นลุ้นลุ้น
บัว
โอ้โหเต็มบั้ง
แต่บัว เอ้าไม่ออกด้วย
หางหมูแล้วหางหมูแล้ว อันนี้ใหญ่จริง ไหลครับไหล
ปลาไหลครับ
สดๆเลยนะตัวนี้ท้องเหลืองเลย ไหลไหล โหไม่ธรรมดาเนี่ย
บัวโอ้ยเกือบจะตาย
คู่ สองตัวนี้คู่กันเลย
หนึ่ง
ฮะ สามเหรอเฮ้ย ว่าแล้วมันหนักแท้ ไหนอะ ใช่เหรอ อุ้ยโอ้ยอยู่ในนี้ตัวนึง
สี่ซะละมั้ง
ฮะ มันมาเยอะแท้วะ อุ้ยโอ้โห สามตัว
สาม
สุดยอด บางนี้สุดยอดเลยบาง
บังหัก บังหักหมานว่ะ
สามตัวใหญ่ๆด้วยไม่ใช่สามตัวเล็กๆนะ ผลงาน นี่ทิ้งไว้2 วันไม่มีเวลาไปดูครับ เลยมีตายไป3 ตัว เสียดายแต่ก็ยังทำกินได้ครับเอามาผัดเผ็ดได้อยู่
เพิ่งตายเพิ่งปลาไหลตาย
ปลาไหลตาย
อ่ะเดี๋ยวเอาตัวเล็กไปปล่อย
สุดยอดสุดยอดมีอีกเปล่าพี่ในนั้น น่าจะหมดแล้วมั้ง ไม่มีละ โอ้ติดครึ่งหนึ่งนะเนี่ยเนาะ ติดครึ่งหนึ่ง
นี่
นี่ไงอีกตัวหนึ่งนี่มีแถมมีแถม มีแถม วางไว้ผิดฝั่ง นี่ตัวดิ้นดิ้นนั่นแหละ กำลังกิน
กำลังเปรต
ได้ปลาไหลไว้พอแล้ว
อะไรคือพ่อ
หมดแล้ว
ตัวใหญ่เข้าไปตัวนึงได้เพียบเลย
นี่ครับผลงานบังรัน22 อัน โอ้โห ไม่ธรรมดา
ขัดตัวตายออก
สุดยอด ไป พี่จะพึ่งเดี๋ยวผมขอถ่ายรูปในตะกร้าก่อน